สั่นมากเลย
ไม่รู้บิดไปบิดมามุมกล้องไม่ได้อะ
มาเนี่ยเหรอ
พี่เจนว่าหนูได้ไหม
ใช่ ระบุชื่อยังมาถามอีกเหรอว่าหนูเหรอ
เสื้อยืด oversize ค่ะลูกค้ารีบซื้อก่อนหมดโปรนะ จะโปรอยู่นะจะโปรอยู่นะ นี่นั่นน่ะเบนพี่บิ๊กนะ
เหรอ มีไหนไม่เหรอไม่ขอ
หนึ่งพอนะ
ใช่ไหมพี่บิ๊กเหรอ
อ๋อ ไม่มองเหรออ๋อคนละนี้
ไม่เห็น เออไม่เห็น
เดี๋ยว แขวนเหรอ อืม อืมถึงแล้วใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดู
รอลูกค้าก่อนโอ้มาเร็วมากสวัสดีค่ะพี่เจนเข้าเครื่องพี่เจนให้เหมือนเดิมนะ
จ้าเข้าแล้วจ้า
อืม
เอาลูกค้า
แป๊บนึงนะ
รีบซื้อก่อนหมดโปรนะ อันนี้เป็นราคาแบบโปรนะ
โอ้ ชีโต๊ด โอ้ยไปเล่นกันนะ
ก็รู้แล้วแต่เบนก็นะ
ไปจากบ้าน
ใส่มาจากบ้านเหรอ
ครับนั่ง
เบนไม่เอาไปใส่ไม้แขวนให้เขาก่อนแล้วเขาจะได้โชว์ลูกค้าก่อน
นั่ง
น้องมา ใส่ไม้แขวนไหมพี่แขวนแล้วคอแน่นมากเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจมาเลยคุณพี่กดหัวใจรัวๆโอ้ my god วันนี้เปิดรีวิวให้แล้วเนี่ยเสื้อยืด oversize นะ ใครจะเอารีบเอาก่อนหมดโปรเด้อปกติ 3,900 นะป้ายนี้จะ 3,900 ให้โปร 3,500 อยู่ตอนนี้ โหแต่ใหม่ โอเวอร์นะคะใหญ่ๆนะใหญ่ล้วนนะจ๊ะ ใครขายไซส์เล็กไม่ได้เด้ออันนี้เป็นไซส์ใหญ่ โอเวอร์เด้อ มายัง โอ้ USA มาพี่เบนซ์เอา เรามาโชว์หน่อย จะได้ขึ้นให้หน่อย นี่อะไรบ้าง
อืม
เหนียวอะไรใส่มาให้พี่บ้างก็ไม่ได้อะไร
อะไรสวย
ก็ไม่ได้อะไรเลยจากแบบนี้ <laughs> พี่ไม่ได้เอาอันนี้
อืมกลิ่น
มองเห็นไหมล่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์มาค่ะรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมส่ง
ด่วน
ครับ
เอาไว้ก่อนเหมียวเอาไว้ก่อน
เสียดาย
ใครจะเอากระสอบรีวิวพิมพ์เลยอู้ชีโต๊ดสวยมาก มานะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยดู
ไอโอวันนี้
วันนี้หนูมาเร็วเพราะว่าเดี๋ยวหนูกลัวฝนตก วันนี้หนูมาเร็วหนูกลัวฝนตกนะหนูจะรีบรีวิวก่อน ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจมาเลยคุณพี
ตังตังตัง่
ตุ๊ดตุ๊ด น้องเหมียวมาพี่จะแขวนให้
อืม
โอ้ทำไมแบบมีแต่เด็กสวยๆอะ อ่ะเดี๋ยวถือไปรอที่ตรงนี้ สวยบอทุกคน
โอ้โห เออ เป็นดี
น่าเอาสกรีนมาก่อนแล้วก็ใส่ข้างหลังเหมียวพี่ค่ะ นี่อะไรอ่ะ
ที่เจสัน
หนังเหรอ
หัวหัว
ยับหน่อยพี่เอาไปรีดนะ เอา ถ้าเรา ใช่
แหลมไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
มาพี่ใครรับรีวิวพิมพ์มานะ
อันนี้ผม อืม
ใครรอยืด oversize บ้างเอ่ยโอ้โห คุณพี่ขายดีมากมันเป็นเสื้อยืดที่แบบ ใส่ง่ายๆอ่ะพี่จริงๆสมัยเนี้ยเขาไม่ได้ใส่ตรงไซส์หรอกนะ จะใส่แบบเป็น over ใหญ่กว่าตัว ผ้าสะอาดนะ เอาไป 3,500 โปรโมชั่นนะพี่ก่อนหมดโปรนะปกติ39นะ สกรีนสวยๆสกรีนแบบแน่นๆไปเลยจ้ะ ไซส์ใหญ่ๆนะคะ สีสดสดสกรีนแน่นๆ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะพี่นะกระสอบหนึ่งอะ
อืม
กระสอบ 45 โลจ้ะ
อืม
ใครรอมาเลยมาเลย น้องไนท์เหรอ เนาะ หัวผ้ามีให้ลุ้นนะจ๊ะโอ้ยสวยนะตัวเนี้ยสีเนี้ย โอ้สกรีนเดือดเดือดหล่อๆเท่ๆ สีสดๆเลยจ้า ประมาณ XL 2X 3X 4X หรืออาจจะมีถึง 5X นะพี่ บางตัวก็อาจจะเป็นถึง 5X อุ้ยมัดย้อมสวยมาก มัดย้อมสีสดมากจ้า สวยๆเลยพี่ เท่ๆเลยครับ มีใครเห็นไลฟ์สดไหมเนี่ย ไม่มีอีกแล้ว โอ้ย ใครใจดีช่วยแชร์ให้หน่อยนะ อุ้ย สีดำสวยๆเลย ใครรับพิมพ์รับมานะพี่นะ
อืม
สกรีนสวยนะ
อืม
ขายดีมากนะคะพี่เสื้อยืด oversize เนี่ย มีตัว
เท่าไหร่ครับ
3,500พี่โปรโมชั่นปกติ 3,900 นะ หนูโปรให้นะรีบเอาก่อนหมดโปรนะพี่
โอ้โห
ก่อนที่จะ 39 เท่าเดิมนะ โห นี่ น้องคา อุ้ย ใหญ่ๆเลยครับ น้องคา น้องคามาได้ยังไงก่อน หายากนะพี่ ใหญ่ๆนะ โอเวอร์นะ ใหญ่ ใหญ่ล้วนนะพี่ คือมีนะ ลูกค้าที่ถามว่า จะมีไซส์ S M ไหมในกระสอบอะไม่มีนะพี่ ถ้า oversize เนี่ยจะเริ่มไปตั้งแต่ XL นะ XL 2XL 3XL 4XL 5XL เนี่ย
พี่ครับพี่แล้วที่มันจะเข้า
ใครรับรีวิวพิมพ์เลยโอ้ยรีวิวส่งฟรีลูกใหม่ไม่รวมส่งเด้อ
อะไรลูกพี่ เชิญครับลูกพี่เหนียวเหนียว
โหใหญ่ๆนะคะขอใหญ่ๆจ้าขอคนขายไซส์ใหญ่ๆเลย ถ้าใครจะเอารวมไซส์ก็สั่งรุ่นอื่นนะลูกค้ามีเหมือนกันเสื้อยืดที่เป็นแบบไซส์รวมนะคะแต่อันนี้โอเวอร์นะใหญ่ล้วนนะ หัวผ้ามี หางผ้าขายได้ สภาพ คือสภาพแบบ งานขายอ่ะพี่ ไม่ใช่งานหางแล้วไม่ใช่แบบทิ้งหางอ่ะ นะคะ งานสวยๆอ่ะใครจะเอาก็เอามาเลย เสื้อยืดขายดิบขายดีอยู่แล้วขายได้ทั้งปีนะคะ สีสดๆเลยจ้ะ โอ้โหเยอะจังไง เอาตัวนั้นมาให้เขาช่วยหน่อย น้องโคลัม อุ้ยยา ตกใจหมดเลยค่ะ โอ้สวยเนาะสีแดงสดสดผ้าสดมากเลยพี่ตัวนี้ ใหญ่ๆเลยนะ โอ้โหยังไม่ได้ใส่เลยตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะ
ราคาค่ะ
3,500 ค่ะพี่โปรโมชั่น 3,500 ปกติ 3,900 นะคะ ราคานี้ราคาโปรนะพี่ ถ้าหมดโปรแล้วก็ต้อง 3,900 เท่าเดิมนะ เนี่ย งานสวยๆรับได้นะตัวรีวิวยังว่างนะตอนนี้นะ รีวิวยังไม่มีใครรับ ถ้าจะเอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็สั่งได้เลยมีของอยู่ ส่งวันนี้เลยนะลูกค้านะ สั่งของกันได้เลยพี่ต้นเดือนแบบนี้ต้องรีบสั่งของนะ จะได้รีบเอาไปขายกันเนี้ย มีสีพื้นมีสกรีนนะคะ โอ้ทำไมมีเยอะจังเลย
โอ้ยต้องอยู่ใน
เยอะมาก
อืม
จริง กระสอบหนึ่งได้เยอะนะรอบที่แล้วเรานับไปกี่ตัวโอ้โหดูดิสีสดมากเลยสีแดงตัวนี้
โอ้ยเหมือนกันเลยผมไม่เชื่อแล้ว
ว่า รอบที่แล้วเราขายได้กี่เรานับไปกี่ตัว200ไม่ถึง180 190
เจ็ด
180ตัวบวกลบ อุ้ย โอ้โห สวยอะ ใหญ่ๆเลยจ้ะ ใหญ่ๆไปเลย แต่สีแดงเขาแบบสดมากเลยนะ นั่งแกะไข่อยู่ โอ้ ใหญ่จริงๆ คนชอบใหญ่ๆนี่ต้องจัดไปเลย โอ้ ปักม้าพี่ น้องม้าค่ะ ปักม้า ปักม้า
เฮ้ย
เอ้ย อันนี้มัน
เออ ชาเลีย
ไม่รู้
เออใช่ไหม
ใครรับรีวิวพิมพ์รับมาเลยจ้า ส่งฟรีได้เลย ลูกรีวิวส่งวันนี้เลยจ้ะ เนี่ยสีพื้นอย่างเงี้ยสวยนะลูกค้า สีมินิมอล ผ้าสะอาดนะคะ เป็นแบบ งานขายอะลูกค้า ต้นทุนถูกๆไปเลย <coughs>
อืม อืม
เออใส่ไม้แขวนเลย
แต่มันไม่ค่อยเขาไม่ชอบให้นี่ไงไม่ไม่
นะ
คือเขาไม่ค่อยให้อย่างนี้
ใช่
ใช่ ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าไป ใช่ที่เกียจ
ได้อยู่มั้งสกรีนเสื้อ
ใช่มันเหมือนกัน
ใส่ไม้แขวนมาก่อนเบส
อืมใช่เหรอ
โอ้โห
เออเออใช่
ใหญ่ๆเลย อันนั้นอะใส่ไม้แขวน โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า มาเลยจ้า ใครจะเอาก็ ทักแชทด่วนๆ ใครจะรับรีวิวมาเลยนะ
รีวิวคละไซส์บ้างจ้า
เดี๋ยวรีวิวให้นะพี่ จริงๆคลาสไซส์ก็เพิ่งจะรีวิวไปนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรีวิวให้อีก สลับกัน เดี๋ยวสลับให้ อุ้ย อันนี้สวยจัง น่ารักเนาะ แดงๆอย่างเงี้ย
จริงสวยและน่ารักเลย
สกินแน่นมาก คละไซส์
อืมตอนที่อ่ะ
คละไซส์พี่อยากได้เบอร์อะไร 1 2 3 จ้ะพี่ คละไซส์เบอร์ 1 6,500 เบอร์ 2 3,900 เบอร์ 3 2,900 พี่เอาเบอร์อะไรดี เอาเบอร์ไหนดีจ๊ะ พิมพ์มานะ เดี๋ยวหนูจะได้ดูให้ อุ้ยสวย โห
โอ้
ผ้าใหม่ๆเลยนะ
ไปไหนเนาะ
ไม่ได้เลย ใส่ โหได้เยอะมาก ใครรับรีวิวพิมพ์มานะพี่นะ รูปรีวิวก็ได้ทุกตัวแหละ โชว์ให้ดูทุกตัวค่ะ คุ้มๆพี่รุ่นเนี้ยคุ้ม
ว่าจับมือ
อะไรคือป้ายจับมือคะพี่
<laughs> เนี่ย เขาพิมพ์มาอย่างนี้จริง
อ๋อ รีวิวคะไซส์ถูกพี่ออนุมา อันนั้นมันเสื้อแฟชั่นคะไซส์ไม่ใช่เสื้อยืด พี่ออนุมาอยากดูคะไซส์จับมือเดี๋ยวหนูเปิดให้เดี๋ยวตอนเย็นๆแล้วกัน เสื้อแฟชั่นค้าไซส์อ่ะมัน ต้องเป็นผู้หญิงไงเพราะว่าตอนนี้ มีหนูคนเดียวที่ว่างที่เป็นผู้หญิง
ใช่เหรอ
ผู้ชายเขาจะจัดทรงเสื้อผ้าผู้หญิงไม่ค่อยถูก
ไม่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 เราอะใช่ผู้หญิงเหรอ
หนูเนี่ยแหละผู้หญิงคนเดียว เพราะว่าคนอื่นยังไม่ว่างกัน
ใช่เหรอ
น้องแคร์ก็ยังไม่ว่างเวลานี้ น้องแพทก็ยังไม่ว่างนะคะ เพราะผู้ชายเขาจับเสื้อผู้หญิงไม่ค่อยเก่งพี่เขาแบบจัดทรงไม่เก่ง หนูก็เลยจะรีวิว รอแบบน้องๆผู้หญิงว่าง นะ เออนี่ก็สวย เดี๋ยวจัดให้ เสื้อขาสายป้ายจับมือไม่ใช่เสื้อยืด อันนั้นเสื้อแฟชั่น เราก็นึกว่าลูกค้าถามหาเสื้อยืด <laughs> คนละอันกัน เดี๋ยวหนูไล่รีวิวให้เรื่อยๆทุกคน ของหนูลงเยอะพี่ตอนนี้หนูรีวิวอะไรไม่ทันเลย นี้ก็ลงเยอะ ตัวนี้หล่อนะ ใครอยากดูอะไรพิมพ์ไว้เดี๋ยวหนูไล่ให้ หนูไล่เปิดให้ รับรองเปิดได้ ทุกอย่าง
ไม่สนุกเลย สวยนะ
เราสมัยขายมาติด
ใช่ ต่อ
หรือไม่ใช่
3,500นะใครรับส่งฟรีจ้ารีวิว หมดแล้ว ใครเอาได้ทุกตัวนะ 3,500 บาทจ้า เอาทุกตัวไปเลยจ้า นะพี่เจนคะเอา กล้องนู้นใช่ไหม มาใครจะรับกระสอบรีวิวโห อนุญาตปรับกล้องจ้ะ หุย สวยๆเลยพี่ 3,500นะคะรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ ใครรับทักแชทด่วนๆเลยโปรโมชั่น รีบสั่งก่อนหมดโปรนะคะปกติ 3,900นะ